ไปเที่ยววัดกันค่ะ ที่ฉะเชิงเทราวัด
วัดหลวงพ่อโสธร
วัดสมาน
พระพิฆเนศ
เข้าไปไหว้พระพิฆเนศกัน ประทานความสำเร็จ
เออ
สาธุทุกคน
รวย วัดนี้มีอะไรบ้างคะ
ชื่อกติ
ด้วยไข่ต้ม
ใช่เพราะความเชื่อเหมือนกัน เขาจะได้มาขอกันที่นี่ซึ่งอ่ะเป็นอาหารแล้วขอให้ไม่ติด ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนมาพิสูจน์หรือเปล่า
ไปไหน จะไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้นุ่งขาวห่มขาว
อืมเราจะไปไหนกัน
ก็เดี๋ยววันนี้จะพาสองสาวไปเที่ยววัดกันค่ะ ที่ฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วนั่นเอง
เย้ เย้ วัดแรกที่เราจะไปคือวัดอะไรคะ
วัดสมานค่ะ
ขอแนะนำนิดนึงชื่อพี่เลนะคะ
ดีค่ะทุกคน
พี่เลเคยไปวัดสมานมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างบ้านพี่ก็อยู่ใกล้ๆโซนนี้แหละอืม
อืมเคยไปมาประมาณกี่ครั้งคะ
ไปมาแค่ครั้งเองนะ
บ่อยอ่ะ อ๋อ
เพราะว่าวัดสมานเขาไม่ได้อยู่ในเมือง
อ่า
จะต้องออกจากในเมืองแปดริ้วออกไปอีกหน่อยนึง
ทำไมแล้วทำไมพี่พี่เลถึงเลือกไปวัดนี้อะคะ
อืม
ที่เนี่ยถ้าทุกคนพูดถึงวัดสมานเนาะทุกคนจะนึกถึงอะไรเอ่ย
พระพิฆเนศพระพิฆเนศ เออ
ถูกต้องใช่แล้วนั่นแหละเลยเป็นจุดที่ทุกคนจะไปที่วัดนี้กัน เพราะว่ามีพระพิฆเนศองค์ใหญ่มากๆ อยู่ริมน้ำบางปะกง
ไปอ่านเพิ่มเติมเขาบอกว่าพระพิฆเนศตรงเนี้ยเป็นเป็นองค์นอนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นพระพิฆเนศเอ่อส่วนอื่นเราจะเป็นแบบว่าทรงยืนเนาะว่าอาจจะเป็นนั่งใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นองค์นอน
อืม
เออ นี่ก็แบบตอนที่ทำมาใหม่ๆก็คือไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามีแบบนี้ด้วยอะไรอย่างงี้
อืม เออแล้วก็รูปลักษณ์ของเขาก็คือเป็นสีชมพูด้วยค่ะทุกคน
ใช
ใช่ค่ะ
่ เนื้อผิวเขาเป็นสีชมพู่ที่น่าจะแต่มีประมาณสามสิบสองบาทใช่ไหมคะ
ใช ใช่ เยอะมาก แล้วก็
แล้วก็มีหนู ที่ตั้งอยู่ข้างด้านหน้าของพระพิฆเนศเลย
อืม ไปกระซิบบอกคุณหนู
กระซิบบอกใช่เดี๋ยววันนี้เราจะกระซิบสองข้างเลย
ใช่ ส่วนใหญ่ไปพระพิฆเนศเขาขออะไรกันคะ
ส่วนใหญ่จะขอเรื่องความสำเร็จ เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ย
อ๋อ
อืม
ถือว่าเป็นเทพที่ประทานเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ไว้หลายอย่างแล้ว <laughs> ประทานความสำเร็จ
เออ
สำเร็จ
ให้อ่าใครจะเริ่มงานใหม่อะไรใด ๆทำโปรเจกต์ใด ๆ อย่างเงี้ยเขาก็จะไปขอท่านก่อน เพราะว่าพระศิวะบอกเองเลยว่า
อืม
ก่อนที่จะไหว้เทพองค์อื่น ให้ไหว้พระคเนศก่อนด้วยซ้ำอ่านี่ก็จะเป็นความเชื่อที่แบบว่าในเทพฮินดูอะไรเงี้ยเขาก็จะถือว่าพระคเนศมาองค์แรก
อ๋อ อ่า
อืมเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ ส่วนปางอื่นๆก็ของศาสตร์ศิลป์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยของด้านงานศิลปะด้วยงานช่างแบบนี้
ใช่ หนูก็แบบเรียนแนวนี้มาก็คือแบบก็อินแล้วก็รู้สึกว่านับถือพระพิฆเนศมากเหมือนกันก็เลยวันนี้จะจะไปไหว้พระพิฆเนศกันค่ะ
ขอ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ใช่
สาธุทุกคน
รวย รวยรวยรวย
มีแต่เงินมีแต่ทอง
ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปไหว้พระพิฆเนศกันเลยดีกว่าค่ะ รบกวนนะคะ รบกวนนะคะ
ถึงแล้ว
เราถึงวัดสมานแล้วนะคะ เขามีที่จอดรถให้นะคะสำหรับคนที่มาเอง นี่ อันนี้เขาจำลองมาจากพม่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปไหว้พระพิฆเนศข้างในกันดีกว่า
เข้ามาด้านในทุกคน โอ้โห ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะมากตั้งแต่เรามา ทั้งของกินของซื้อของขายก็คือแบบครบจบเลยค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
นี่คนเยอะมากนะคะ มาวันเสาร์อาทิตย์ เป็นตลาดไปเลยค่ะ ก็คือแวะกินแวะทานข้าวที่นี่ได้เลย นี่ทุกคนนอกจากพระพิฆเนศแล้วอ่ะ ยังมีเอ่อไหว้พระราหูนะคะ ใครที่มาแก้บนที่นี่ได้เลย
ถัดจากพระราหูนิดนึงนะคะ เดินต่ออีกหน่อยก็เจอกับพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ติดกับแม่น้ำบางปะกงจริงๆด้วย วิวดีเวอร์
ตามกับพระโบสถเหมือนกันยกคนเชิญนะครับ
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระพิฆเนศกัน
สำหรับท่านที่จะไปกราบขอพรพระหมอชีวกวรภาหมอที่รักษาองค์สัมมา
มันมีจุดที่ขายดอกไม้ธูปเทียนอยู่ทางด้าน ด้านนู้นนะคะ
องค์บูชาการ
เติมน้ำมันตะเกียงกันค่ะ ไป อิ่มบุญ ต่อแถวปิดหูนะคะ ไปค่ะ ขอพรหนู
ขอพรหนู
เราต้องปิดหูข้างหนึ่งด้วยนะ เราบอกอีกข้างหนึ่งแล้วก็ปิดหูข้างหนึ่งด้วย
เพื่อไม่ให้มันทะลุออกไป
โอ้ มีปางสามสิบสองปางนะคะ แล้วก็มีความหมายของปางนั้นๆด้วย
แล้วก่อนจะออกจากวัดสมานก็ขอแวะไหว้ท้าวเวสสุวรรณสักหน่อยก่อนนะคะทุกคน
อ๋อ ก็ขอเรื่องการงานการเงินเนาะ เราก็เลย ว่าจะมาไหว้ซะหน่อย ใบเตย ไป นี่
แต่ว่าสามารถเลือกเทียนตามสีวันเกิดแล้วก็เขียนชื่อของตัวเองนะคะ
นี่ สีส้มนี่วันอะไรคะพฤหัส
วันพฤหัสค่ะ
นี่สีชมพูวันอังคาร ไปไปไหว้กัน
อ่ะเรากำลังจะไปวัดที่สองกันแล้วทุกคน เราจะไปวัดอะไรกันคะ
วัดโสธรวรารามค่ะ
หรือที่ทุกคนจะรู้จักกันว่า
วัดหลวงพ่อโสธร
วัดหลวงพ่อโสธร
เออวัดนี้มีอะไรบ้างคะ
ตามชื่อวัดเลยก็คือทุกคนจะมาไหว้หลวงพ่อโสธรมาขอพร เพราะว่าเป็นพระที่แบบว่ามีประวัติมาแบบเก่าแก่ยาวนานมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นที่ที่แบบว่าไม่ใช่แค่คนที่แปดริ้วหรือฉะเชิงเทรานะทั่วประเทศเขาก็รู้จักแล้วแบบใครก็จะมาขอแล้วเขาก็จะได้อะไรอย่างเงี้ยก็มาแก้บนกัน
บนด้วยไข่ต้ม
ปกติ อืม
ใช่พอไปเราก็จะเห็นว่าเป็นถาดวางไข่ต้มกันเต็มไปหมด
แล้วทำไมเขาต้องเป็นไข่ด้วยอะ
ว่าสมัยก่อนคือด้วยความที่วัดนี้อยู่มานานแล้วส่วนใหญ่เนาะเขาจะเอาไข่ต้มมาแก้บนกันเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเอามาแก้บนได้ง่ายที่สุดแต่คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณฟองแต่ความยิ่งใหญ่ที่เราไปบนเอาไว้
อ๋อ เขาขอพรได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะในนี้
ที่มาเขาก็จะขอเรื่องแบบความสำเร็จการ งานค้าขายสุขภาพก็มีคนมาขอแต่เขาก็จะบอกว่ามีอยู่แบบเรื่องสองเรื่องที่แบบเขาจะไม่มาขอกันที่นี่
อะไรอะคะ
ขอให้แบบว่าเป็นทหารแล้วขอให้ไม่ติด
อ๋อเอ้า
ซึ่ง
ทำไมอะคะ
ที่วัดเนี้ยหลวงพ่อโสธรเขาจะชอบโดนบันดาลให้ไปเป็นจะได้ไปปกป้องชาติบ้านเมืองพระพุทธโสธรเนี่ยตามตำนานแล้วจริงๆเนี่ยเป็นพระตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาความรักชาติก็ต้องมาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมหนูเหมือนเคยได้ยินมาว่าเรื่องขอลูกด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มีบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมาขอลูกกันอ้างอิงกับคนที่ไปเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นทหารส่วนใหญ่กลับมาเนี่ยสมัยตอนนั้นที่เออรุนแรงใช่ไหมเจอกันจริงๆจังๆพิการกลับมาเพราะฉะนั้นการมาขอลูกมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่แบบว่าลูกอาจจะไม่ครบสามสิบสองแต่นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนมาพิสูจน์หรือเปล่า
อ๋ออันนี้
แต่ส่วนใหญ่ก็ขอความสำเร็จแหละ
ใช
อืม่ นี่เขาเปิดปิดกี่โมงเหรอคะ
เปิดเช้ามากเลยนะตั้งแต่เจ็ดโมงก็มาไหว้ได้แล้วปิดประมาณสี่โมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดให้นานอีกหน่อยถึงห้าโมง
ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบห้าค่ะ
จะมาปิดวัดกัน
เราจะมาปิดวัดกันค่ะโบสถ์นะเขาสร้างใหม่ไม่เคยมา
เออสร้างใหม่เลย
ใช่อันนี้เป็นโบสถ์เก่าแล้ว
ปกติเขาจะอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ปกติคือเข้ามาตรงนี้เลยแล้ว
เราจะไปหาที่จอดกัน
นี่เขาก็จะหอบไข่ต้มกันมานะคะ ดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้กัน นี่ นี่ไข่ต้มที่เขามาถวายกันนะคะ สวยมากเลย เข้าไปดูข้างในกันค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ
แต่ว่าเรามาไม่ทัน
เรามาไม่ทันเข้าโบสถ์นี้
โบสถ์ใหม่ ไม่เป็นไร ไปกินลมชมวิวกันเถอะ
อากาศดีมาก โอ้โห น่ารักไปเลยหนึ่ง เย้ดอก ศาลาริมน้ำหลวงพ่อโสธร
มากลมแบบโอ้โหผมปิว
ริมน้ำ ไหว้หลวงพ่อโสธรเสร็จก็มานั่งตรงนี้ให้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้พวกเราก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มมากๆแล้วตอนนี้
ใครนะคะที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยให้เราพาไปไปเป็นสายมูที่ไหนหรือว่าพระวัดไหนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เดี๋ยวพวกเราจะพาไปเลยนะคะ
อ่าแล้วก็สุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งข้างบนนี้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ติดตามด้วยนะคะเจอกัน อี พี หน้า
ขอบคุณพี่เลมาก
<laughs> นี่ค่ะไปเที่ยว
ไปไหน